ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะลูกนะ ถ้าลูกอยากได้พรที่เป็นของกายสิทธิ์และประเสริฐที่สุด ในสามโลก ขอให้ลูกกำหนดลมหายใจสักสามคู่ก่อน พุทโธด้วยก็ได้ ภาวนาอะไรก็ได้สักสามคู่ลมหายใจ และให้ตั้งใจว่าตั้งแต่ลมหายใจคู่แรกนี่เราไม่ได้เคย ยังไม่ได้คิดหรือพูดหรือทำการผิดศีลห้าข้อใดข้อหนึ่งเลย ขณะนี้เราเป็นผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์ มีใจซึ่งเคารพ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแท้ๆ และมีพระนิพพานเป็นที่ไปนะลูกนะความดีที่เราทำมาทุกภพทุกชาติโดยเฉพาะในวันนี้ขณะนี้รวมตัวกันเนี่ยเพื่อพระนิพพานเป็นที่ไป แล้วก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ และมีความเคารพรักกตัญญูต่อพระคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายเจ้าพ่อแก้วแม่แก้วของเราแล้วลูกนะ แล้วก็ขอให้มีสติปัญญา รู้เท่าทันโลกตามความเป็นจริง แล้วก็อยู่กับโลกเขาให้ได้นะเท่านี้เนี่ยลูกจะเป็นคนที่ประเสริฐที่สุด แล้วนะบุญบารมีอันใดที่ลูกทำมาทุกภพทุกชาติก็จะรวมตัวกันให้ลูกสมปรารถนาทุกประการในทางที่ดีนะลูกนะขอให้รวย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 เป็นคนดีมีความสุขนะลูกนะ
ไม่น่าลำเอียง ไม่สนใจการสนใจ